เอาคักๆโลด ข่อยเป็นลูกไม่พอบ่มีแม่ดอก ความกังวลเก็บไว้ ภายในใจบ่ให้ห่วง เรื่องที่เคยเกียบกลัวน้ำเจ้าฝ่ายพนาง ชบาเคยกล่าวอ้าง พระโอรสบ่คือไผเบิ่งทางใดบ่มีผิดต่างเฮาพอนอน คงเป็นผลทั้งอยู่ บัดเฮามาคิดดู บุตรตาเท้าก็คือพอ เบิ่งบ่องใดน้อยนอบ่มีผิดทั่วก้อยนิสัยน้อยก็ดังกัน เรื่องแม่นเฮานี่นั้น ไว้วันอยู่ในจิตเลยเกิดเป็นความคิดเรื่องเมียคนนี้ นานหลายปีบอกเคยหวังหมดจนลูกเฮาเติบใหญ่ เพียงฉลาดบอกคือผาย เบิ่งทั้งผัวและสาย คือเฮาแท้ บ่ต่างกัน ดีน้อง นี่ เสด็จพ่อเสด็จแม่ไป
ที่นารา เบิ่งยามใดก็คือส่งหมองเศร้าเหงาใจแท้บ่ส่วน
แล้ว
หรือมีแนวเป็นห่วงมีแนวใดให้บอกแจ้งบิดาเจ้าสิซอยเหลือ
ที่นั่นล่ะเอ้ย มีแม่ใดคือว่าเว้าเก็บไว้โดนสิระเบิดเด้ บาดทางยามเกิดเรื่องสายแล้วจังสิจ้าบ่ลูก มีหยังคือบ่เว้าให้พ่อให้แม่ฟังแน่ลูก
แม่เจ้ามีเรื่องวิตกกังวลอีหยังเด้อลูก
ก็เรื่องของชาวพานละพยาคาเสด็จพ่อ
อ้าวเขาเป็นหยังล่ะ
หม่อมฉันแปลกใจเหลือเกินพะยะค่ะ ก่อนที่ชบาสิตั้งท้อง หม่อมฉันน่ะบ่ค่อยได้ไปนอนน้ำชบาจ้าเถื่อ
โอ้
แต่ว่าพอชบาตั้งท้องแล้วคลอดลูกออกมาเป็นเพชรรัตน์แล้ว หน้าตาเพชรรัตน์คือหม่อมฉันไว้ผิดเลยพะยะค่ะเสด็จพ่อ
อ้าวที่นั่นล่ะ ลูกบ่ให้คือพ่อใจลูกคือผู้ใดล่ะลูก
แม่เจ้าก็หาบอกไปทั่วน่ะที่นั่นล่ะ
หรือว่าหม่อมฉันสิหลงสิลืมไปเองพะยะค่ะ
โอ้เที่ยเดียวกันติดเด้อ
แม่นบ่
เที่ยเดียวกันติด
อันนี้ จ้างเข้าไปเราเที่ยเดียวก็ติดแม่นบ่ป๋า
โอ้ยแม่
อาจจะใช่ พวกองค์ชายไปอยู่แต่ว่าอันงวดนั่นกับเขา
หลง
พอถ้าเขาได้ห้องไปเราก็บ่กล้าจอดเบิ่งแล้วบ่รู้ว่าเจ้าได้สีบ่ได้สี
มันเมื่อเพื่อนขึ้นเฝ้าละท่อนกันดีดี เอ
บัดยามมีเรื่องเดือดร้อนให้เราปลุกยากยาก ท่อนกันดีเนาะ
ไม่ได้ละเคย
นะเออ
ฮะ
นั่นเลยที่เพชรตามเขาเมาละเคย
มึงเอิ้นไผ
นี่
เคยใส่ลูกสาวคือว่าทันไงเลยคืออยู่ป.4
คนไงยังได้ไม่ได้4 ปีหรอก
ฮะ
ครอบครัวกูไหม
ไว้ร่อนไหม
ไม่คักนี่หรอก
แบบไหนเลย
มันจะโดน โดนไปเนาะมึงก็เลยเดือน2 เดือนนึง
เอาว่าผมขนาดมันเป็นไหน
กูไว้ไปลามอยู่นะ
เออ
ว่างันน่ะ บานนี่กูได้ขึ้นไปเอา ขึ้นไปต้นไม้กูว่าจะไปเอามิ่ม
เออ
เพิ่นมาจะใส่โอ้มาเห็นกูต้นไม้
ป่า
จะได้
เดี๋ยว
จะได้เป็นลูกดาบกล้วยกูลอยลอย
เออ
มันกำลังขึ้นในมึงกำลังน้ำมัน
เออ
นี่มันตัวที่หรอ โอ้มันเป็นตะขาเท่
เออ
ตั้งใกล้ถึงต้องพูดแค่ใส่ห้วย
เพราะว่าคือเอาอีหลีอ่ะ
เอาห้วยกูเคยบัดแล้วเลี้ยวได้ละตบดาบเป๊ะเป๊ะ สิมากระแรงมาฝากเราเด้อ
ได้ไปบัด
ได้บ่ กระโดดใส่เนาะมันก็จะถามคนอยู่เรื่อยเนาะ
วางไหน
เนี่ยเอาว่าไง ถามหามากระแรงเพราะจะเลี้ยวเล่นหนากันเอาว่าไง
คือว่าชื่อมันซาล่ะพ่อเฮ้ยเป็นเคยมึงก็เคยกูคือกันแล้วไป
มันก็สร้างอยู่ไม่อยาก
เป็นผู้ที่สั่นอีหลีเดียวกับป้า โอตะกอนโอ้ยมันโดนแล้วไปเอ้ยเรื่องมัน
ว่าโดนเนี่ยว่า2 เดือนนี่
เรื่องเขาเอามาเบามันก็เป็นเรื่องไม่ล่ะจะไปหาบอกว่าแล้วขอ
ธรรมดาว่าหรอกว่า
คือยังสี่ดอกที่นารา พ่อกับแม่ปรึกษากันไว้ว่าอีก7 วันพ่อคิดว่าจะสลับราชสมบัติให้กับเจ้าข้อมาขอบคุณเงินพอเจ้าสิว่าจังไง
เสด็จพ่อพะยะค่ะ เรื่องนี้นะหม่อมฉันยังว่าท่านได้ฟาวดอกพะยะค่ะ
เอา
อีกอย่างหม่อมฉันยังว่าท่านได้พร้อมที่ปกบ้านครองเมืองเสด็จพ่อหม่อมฉันยังว่าท่านได้พร้อมดอกพะยะค่ะ
ทินาราเอ๋ย พ่อกับแม่ ก็เปรียบแล้วก็เหมือนไม่ไก่ฟางนางยางอยู่ไก่หัวได้ลูก
เอาไปแต่ว่ามันถึงมือมันก็ไปนั่งใกล้แล้วแม่ยับของมันทุก
เอา
แง่ลูกปากนะ
บ่ไก่บ่ได้ เจ้าไปซีดเบ็ดเด้ต้องไปง้อยอยู่ฟังนางซีดเบ็ด
โอ้โหตัวเบ็ด
ซีดเบ็ด มึงจะโตครบว่าหมายเพี้ยนเลยเด้คำว่าซีดเบ็ดกับอันมึงวาน
แม่หมายถึงสังขาร
โอ้สังขารลวงด้วย
เออ
กับแม่นี่เหรอวะแต่ว่าพวกกำลังเป็นมึงเป็นอย่างนั้นผมกันจะโดนตัวพวก
แล้วก็แบบ
ทินาราแม่ว่าเจ้าน่ะอย่าปฏิเสธเลยลูกแม่ว่ามันถึงเวลาเดี๋ยวลูกทินารา
ถ้าเช่นนั้นก็แล้วแต่เสด็จพ่อกับเสด็จแม่สิสมควรพะยะค่ะ
คุณเฉย ประกาศให้หูทั่วบ้านทั่วเมืองไปเลยว่า อีก7 วันจะมีการแต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่ในคุณเฉยเด้อ
เออ ประกาศ
ประกาศ อีก 7 วันเมืองชัยบุรี
เออ
จะมีการเปลี่ยนแปลงมหากษัตริย์องค์ใหม่
เออ
โดยพญา องค์ชัย ชินราชสิขึ้นครองราชสมบัติแทน
พญาศรีวิชัย
ชัย
เออ
และก็สิมีการแต่งตั้ง
เออ
ให้สนมทาสีเพิ่นเลื่อนขั้นขึ้นมาจากสนมเป็นสะใภ้หลวง จากสะใภ้หลวงเป็นมเหสี โปรดรับทราบทุกคนภายในเมืองชัยบุรีนี้ จบประกาศ
คือหลับตาเว้าคือบ่จริงใจแท้ป๋า โอ้ย
แล้วมื้ออื่นผมก็มาเจอที่เวทีข้องร้องเป่าร้องหัวม่วนกันเลย
อยู่ทั่วอาเซียนแล้วพวกข้า
เป่า
เป็นหยังลูก
บักไหน
ฮะ
บักไหนจอบพวกกูอาบน้ำ มึงมายืน
หยัง
เดี๋ยว
จอบพวกกูอาบน้ำมึง
หมอหมา หมอหมา เดี๋ยว
ถวายบังคม หุบพระโอษฐ์บ่ต้องเสีย มึงจอบพวกกูอาบน้ำแม่นบ่
เอาคือว่าจั่งซั่น บ่
มึงอย่าเก็บอาการ มึงอย่าเก็บอาการ
โอ้ย ว่าสิไปจอบเบิ่งเจ้าอาบน้ำแบบนั้น โอ้ย ไปจอบเบิ่งก็สิเห็นควายกัน โอ้ย
โทษนะพ่อ บักอ้วน มึงอย่ามาหยัง มึงจอบ มึงอย่าหน้าลา มึงอย่าหน้าลา
ฮ้อนไฟ ไฟมันส่องลงมานี่
มึงเห็นกูเปลี่ยนทรงผมไหม มึงอยากกูเห็นบ่
โอ้ย อีห่า มึงไปทั่วมึงอะ
คันอยากก็บอกดีๆ กูสิท่าน กูสิท่าน
มึงบ่ใกล้กูเลย อีห่า จังว่ามึงก็ว่าองค์ชายกูสิ มึงว่าองค์ชายกูจอบกูไม่บอก
มึงบ่ต้องหันหน้าหนีบักแล มึงเริ่มมักกูเลยแม่นบ่
เออ บักแลว่าบ่สร้างแล้วมันจังไรเกิดเลย
เอา หมอหมา เป็นหยังคือจะมั่นใจคนในวังคักแท้เนี่ย
อ้าว บ่มั่นจังได๋เนี่ย หมาบ่เห่าจักความเลย
โอ้
คันคนอื่นน่ะหมาข่อยกัดคอขาดเลย หมาข่อยฮ้ายคือหยังนี่
เออ
หมาหยังหมา
หมาข่อยรถแทรกเตอร์เด้อ
โอ้ รถไฟเลอภาคอีมึง
รถไฟเลอกูสิหาเงินมาแต่ไสมาซื้อรถแทรกเตอร์ กูไปเก็บได้อยู่รถแทรกเตอร์
โอ้ คนในวังนี่เขาก็รู้ว่ามันเป็นจังได๋ ผู้ใดเขาสิไปจอบดอก
ห้อยหมากับห้อยคนอ้อมห้องน้ำลองข้องลองข้องอยู่
โอ้ คันแม่นป๋าคือสิไปวางแผนจังซั่นดอกเนาะ โอ้ พ่อเขาวัดเขาว่าแล้วล่ะ
มึงรับหรือบ่รับอยู่
โอ้ย กูสาบานเย้ยอีหลี ให้เป็นหยัง โอ้ย
รูปพรรณสัณฐานเขาเป็นแบบใดเอา
สูงต่ำดำขาวอ้วนๆ จ่อยๆ เตี้ย
ๆ อันที่เจ้าเว้ามาอยู่นี่มันมีเบิดครบเบิดทุกคนนี่
กะครบเบิดทุกคนนะ เขาที่ตู้อยู่นี่
นั่นแล้ว
โอ้ย มึงตู้ไปทั่ว อีห่า มีคนนั่งอยู่ตารางอยู่
บ่มีดอก ไป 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 ไป
ผู้ใดสิขึ้นอีหยังกับมันนี่นี่แหม เบิ่งส ลูกมันแน่นอน
บ่มีหรอก
โอ้ คนขากันหยาบยางดูจังลิงนี่เว้ย
มึงมารับเป็นบ่
เอาเสียจังไหนเอา
สาธุเด้อ
เอาว่าแห้งลูก
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมียงมะโม่
เออ
ผู้ขายพันปลาได้บ่ได้ก็ได้ ถ้าผู้ใดจอบผู้ขาน้ำฟ้าพาข้อมันตายนี่แม่สา
โอ้ โอ้ คุณเฉย
ว้า แม่ โอ้ยกูบ่นึกว่าฝัน คนแม่เอ้ยกูบ่สถาเลยว่ะ โอ้
เว้ย
โอ้
ตายแล้ว
ยเท่านี้ เอาเรามาเป้าจัดให้
คันฮอดมานี่เราโง่ก็บ่ขึ้นดอกว่า
คือ
มาศักดิ์สิทธิ์
แต่สร้าง
เดี๋ยวถามเลย
พ่อกูเอ้ยกินทุกกินดิบน้ำกันเจ้าก็เป็นผลยังกันอยู่ที่พ่อเอาผมถามเลย
ขอโทษเด้อลูก
เจ้าไปจอบเบิ่งเขาอีหลีตี
ขอโทษเด้อลูกเต้าเอ้ย
ไปจอบพวกอีผึ่ง
บอกว่าได้ไปจอบเบิ่งอีหานี่ดอก
ไปจอบพวกไผ่ท่านพ่อ
ว่าสิไปจอบเบิ่งอีหมอหมี
เอา
อีรัศมีพุ่นเห็นหน้ามันใหญ่สนุก
โอ้เห็นหน้าเขาไงล่ะคือว่าของเขาสิไง เห็นบ่ล่ะ
ไปย่ามใดพอที่ปอบนี่อาบน้ำเบิดมือเบิด มันเป็นเจ้าของห้องน้ำด้วยผู้หา ขอโทษเด้อลูกหลานเด้อเมื่อผ่านไปแล้วล่ะ
ไป
แล้วเบิ่งเอาเด้อพ่อกับแม่กับเขาเด้อบัด
พ่อเราเยอะ
เอาตามมากินอะไร
พ่อพ่อเจ้าของของ ของค่อย
ได้ว่าอย่าลืมบอกฉบับนะอีก7 วัน
เสียสิ
เขาจะได้เป็นพระมเหสีเทียบกับที่ของเจ้าต่อไปที่ละนะ นี่ท่านพวงหมอไก่ ฟังจากไม่มาเสนอ บัดนั้นเจอความจริงเสียโตจังได้แท้ ตกถึงยามเข้าเพ ไทยเด สิแค่ซอย ตอนนั้นมีลูกน้อยเขาได้เปรียบเอา บอกกล้าเบา มันเป็นเรื่องภายใน คนจังไรทำผิดที่ซ้ำยามนี้ ปฐมมาไทยสีเป็นนิทานในหูออม ซ้อมนิทานแต่ต้นจนใกล้หมอมา คนสัวสา ต้องรับแห่งผลการ เวลาทำบ่มีเก่งกลัวยาน หากคนมาจากการไทยเด สิเปิดเรื่อง บอกให้นางหูเรื่อง ว่าบางเท้าบ่แม่นแนว นี่โน ตอนนี้พระองค์เจ้าเตรียมการจัดแต่งอีก7 วันข้างหน้าให้ว่าข่าวลันฟ้าคงบ่ห่างเป็นเรื่องวันดีใช่บุรีพรสิเปลี่ยนองค์กษัตริย์เจ้าอีก7 มื้อที่ราเสด็จขึ้นขับบ้านครองเมืองแทนผู้เป็นเสด็จพ่อ